สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนาคาเทพ ช่วยขับของเสียปรับสมดุลในร่างกาย รับประกันความพอใจทานไม่เห็นผลยินดีคืนเงิน100%
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจอห์นเดอะไวท์ครับจากนาคาเทพ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เทพ
Channel วันนี้เรามา
โอ้โหนี่อยู่ที่ไหนเนี่ยพี่
อุตรดิตถ์วันนี้เรา
โอ้โหนั่งรถมาไกลเลย
อยู่อุตรดิตถ์บ้านเกิดผมบ้านเกิดผมอยู่อุตรดิตถ์
ครับ อุตรดิตถ์บ้านเกิด
ตำบลไผ่ล้อมวันนี้เราอยู่ตำบลไผ่ล้อมอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้จะพามาบ้านคุณประพลสิงห์สง่าที่รอดตายจากนาคาเทพ รอดตายจากโรคไตระวายระยะ5นาคาเทพมาเรามาดูกัน
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ
นี่ขวดยาเราเห็นไหมอาหารเสริมเรา ตัวแทนจำหน่าย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนาคาเทพธุรกิจอะไร
สั่งสมบุญ
สุดยอดครับคุณอภิวัฒน์สิงห์สง่านะครับวันนี้เรามาเยี่ยมคุณอภิวัฒน์สิงห์สง่าที่ตำบลไผ่ล้อมอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์
นี่คืออะไร นี่คือตัวแทนหรือว่าไง
ตัวแทนจำหน่ายครับตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่นี่เลยเพราะฉะนั้นมาจอนเราเข้าไปข้างในกัน
อยู่ที่นี่ ไป เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน
ไปเจอคุณเอ
โอ้โห มาถึงอุตรดิตถ์แล้ว
มาถึงอุตร ถึงไหนไหม
สำนักงานนาคาเทพ
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์
โอ้โหนี่
ครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างในแล้วพี่เทพ
อยู่ในบ้านของ
เราเจอเจ้าของเรื่องฮะ
นี่อาจารย์เอเดี๋ยวสวัสดีก่อนสวัสดีอาจารย์เอสวัสดีพี่เลไลสวัสดีคุณพี่อะไรนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท้อง
คุณพี่พ้องโอเค ใส่ทองเยอะระวังนะแถวเนี้ยระวัง <laughs> พี่จอนวันนี้
ใครเป็นใครกันบ้าง
นี่เป็นใครนี่เป็นใคร
ผมไม่ได้มาเก็บเงินกู้นะ แต่งตัวเหมือน
อันนี้เป็นนางเอกนี่เป็นพระเอกนี่เป็นพระรองนางรองคุณพ้องนี่เป็นใครคุณพ้องเป็นใครเป็น
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านแถวนี้ พี่เลไลเป็นใครพี่เลไลก็เพื่อนบ้านแถวนี้เหมือนกันถูกไหมพี่เลไลเคยเจอเราแล้วนะ
จ้ะ
แล้วคุณเอเป็นใครเอลองว่าหน่อยสิเอประพลสิงห์สง่า นี่ตัวหลักของวันนี้เลย
อ่ะถือไม้หน่อยครับถือไม้หน่อย
เป็นเพื่อนของคุณเทพสมัยอนุบาลโรงเรียนวัดอรัญญิการามครับและ
สมัยมัธยม
สมัยประถม
ประถมสมัยประถม
ครับ
ผมก็เลยไม่เจอกันนานเลยไปเจอกันทีก็รามคำแหงแล้วก็ไม่เจอกันอีกเลย
เจอกันที่รามเจอกันที่ราม
แล้วเจอทีก็เจอบ้านคุณเหน่งทีนึงที่
เจอกันในซุ้ม บ้านนายกเน่ง นายกศรีพนมมาศ
สามครั้ง
ครับ
แต่ว่าไม่เจอกันนานแล้วอันนี้
หลังจากนั้นชีวิตคุณเอเป็นยังไงบ้าง
ผมโดน มรสุมหนักคือพูดตรงๆเลยกลัวเขาจะฟ้องกันแหละทานทางชาติมา2 ปีแล้วไตวายเข้าโรงพยาบาล หมอ
ทานถังเช่ามา2 ปีเราไม่ได้บอกยี่ห้อไม่เป็นไร
2 ปีไต ไม่บางยี่ห้อแต่ว่า
แล้วไตวายเข้าโรงพยาบาล
หมอบอกว่าทำอะไรมาคุณกินอะไรมา บอกรับสารภาพให้ดีๆผมบอกผมกินทางเช่าครับ
รับสารภาพหมอบอก
รับสารภาพนี่หมอหรือตำรวจวะ
ก็คือ
หมอบอกว่ารับสารภาพ
อยากรู้ว่าเป็นเพราะอะไรคุณเป็นไตวายขนาดนี้
หมอบอกว่ารับสารภาพมาซะดีๆ
ผมบอก
แล้วเพื่อนเอ๊ตอบว่าไง
ถังเช่าครับ
ถังเช่ากินมา2 ปี
2 ปีครับ
ไตวายเลย
ไตวายครับระยะที่5ระยะสุดท้ายเลย
ระยะสุดท้ายเลย
ครับ
พี่เอ๊ในตอนนั้นเนี่ย ระยะ5พี่เลไลรู้ไหมมันคือค่าไตต่ำกว่า 15% ไตเรา
ใช่
100% นี่นะมันเหลือต่ำกว่า
เออ
15% นี่คือมันจะตายแล้ว
ก็เดือนเดียวก็ตาย
หมอบอกเดือนเดียวก็ตายทำยังไงบ้างตอนนั้นทำยังไงบ้างเขาห้อง ICU ด้วยไม่ใช่เหรอ
อยู่ ICU ครับห้าอยู่แล้วก็อยู่โรงพยาบาล5 วัน หมอบอกว่า ให้ผมเตรียมตัวมาจากร่างกายแล้วอะ
บริจาคร่างกาย
เพราะว่าถ้าผมไม่มีญาติอะ
ไม่มีญาติ
ผมก็ทำเรื่องไม่ผ่านเพราะว่าไตเราไม่ดีเขาไม่เอา
อ๋อ
ไอ้นี่บริจาคร่างกายเขายังไม่เอาเลยเหรอ
ครับ
ชีวิตเพื่อนกูไร้ค่าขนาดนั้นเลยชีวิตเพื่อนกูไร้ค่าขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มีค่าเขาบอกว่าไตวาย
เพราะกลัวมันไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว
นี่ได้แค่กระดูกเงี้ยเอาไป
เอาดูทำไปทำไอ้น้ำปลาป่นนะน้ำปลา
แค่ดูแค่กระดูกแต่อย่างอื่นใช้ดูไม่ได้เสียหมดแล้วไงใช่
ตอนนั้นเล่าต่อพี่เลไลนี่คือคนข้างบ้านเลยนะ
เดี๋ยวมาดู
เนี่ย
ครับ
บ้านหลังนี้นี่คือบ้านของญาติพี่เลไล
เป็นน้องพ่อค่ะ
ทุก เป็นน้องพ่อ
น้องผัวฉันนี่แหละ
อ๋อเป็นน้องผัวเธอน้องผัวเธอแล้วพี่เลไลก็รู้สึกว่ากลัวอาจารย์เอจะตาย
ใช่
อ่า
ก็มาดูทุกเช้าเลย
ทุกเช้า
ทุกเช้า
เสื้อผ้าอะไรก็เอาตากให้หมดเรียบร้อย
อ๋อคิดว่าตายแน่
คิดว่าตาย
กลัวว่าจะข้ามคืนไปแล้วเหรอถ้ามันตายวันนี้เราเก็บศพตอนสายๆกลัวว่าเดี๋ยวตายยกข้ามคืนมันจะเน่าคาบ้านเรา
เดี๋ยวกินออกอีก
อ๋อที่นอน
แล้วหน้าตายด้วยนะ
อ๋อ
หน้าตายไหม
หน้าตายจ้ะเป็น
มันเป็นยังไงตอนนั้นสภาพเป็นยังไง
โอ้มันยังยักบวม
บวมทั้งตัว
หลุดชุดเลย
บวมทั้งตัวเลยเหรอ
ถ่ายไปเลือดฉี่ไปเลือดขี้ไปเลือดน้ำท่วมปอด
บวมทั้งตัว หมอก็บอก
ถ่ายเป็นเลือดฉี่เป็นเลือดขี้เป็นเลือดน้ำท่วมปอด
หายใจ หายใจน้ำไม่สามารถนอนได้ต้องนั่งหลับ15 วัน
หน้าตายจริงๆหน้าตายจริงๆ
เดี๋ยว
คือเพื่อนบอกว่าเพื่อนเล่าว่าตอนนั้นน่ะคุณประพลเนี่ยเวลาจะนอนเนี่ยต้องนั่งพิงเสา
ครับ
เอาเชือกมัดเสา
ใช่แล้ว
แล้วเอาไอ้ผ้าขาวม้ามัดตัวเองติดกับเสาเวลานอนแล้วเนี่ยน้ำที่มันท่วมปอดมันจะไหลออกจมูก
เอาผ้ามาพัด มัด
อ๋อน้ำท่วมปอดอ๋อ
มันจะสำลักตายใช่มันจะสำลักตาย
นอนไม่ได้มันน้ำออกปากจมูกแล้วน้ำท่วมปอดไง
แล้วได้ข่าวว่าเซ็นติดค่าเช่าบ้านเขาเท่าไหร่ตอนนั้นอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าคืออยากให้ช่วยค่าศพก็ยกบัตรรถเขาเลย
อ๋อเซ็นโอนรถฮอนด้าคันนี้
โอนลอยให้เขาเลย
โอนลอยให้เขาเลยกะว่ากูไม่รอดละ
ถ้าไม่ได้คือให้
แล้วเขามีบุญคุณกับเราให้เราอยู่บ้านบ้านไม่คิดไม่ขับไล่
ใช่ใช่ ใช่ก็คือเราเป็นหนี้บุญคุณเรื่องทำศพด้วยไงเรา
ครับ
อ๋อกะไม่ใช่ว่าจะให้รถอย่างเดียวค่าเช่าบ้านนะทำศพให้ผมด้วย
ประมาณนี้
อ๋อ
โอ้โหคนรับรถไปจะขาดทุนนะเนี่ย
ขาดทุน
กะตายแล้วว่างั้นเถอะ
กระตายมันหน้าตายนะจ้ะ
ตอนนี้วัดโพก็ให้โลงศพมาฟรีๆ500
หน้าตายเลย
บาทคุยแล้วหมดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวแอบดูกัน
เหรอ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับคุณประพลลองเล่าสิ
ก็
วันดีคืนดีเกิดอะไรขึ้นเล่าเลย
วันนั้นไปที่โรงพยาบาลผมหายใจไม่ออกแล้วไงคือไม่สามารถหายใจได้หายใจไม่ออกแบบมัน ถามนายแอลนายแอลมีเครื่องไหมหายใจไม่ออกแล้วมันหายใจไม่ออกไง
อ่า
ครับครับ
อ่า
ผมก็ไปโรงพยาบาลเลย
ครับ
ที่ว่าต้องไปไม่คือหายใจไม่ได้แล้วไง
ครับ ครับ
หายใจไม่ออกคือหมอก็ล็อกเข้าโรงพยาบาลไอทียูเลยห้องฉุกเฉินเลย
สงสาร
ครับ แล้วทำไมรอดมาถึงทุกวันนี้
หมอบอกว่าไม่น่ารอดเลยเพราะว่า
แล้วไม่แล้วรอดทำไมถึงรอดถึงทุกวันนี้รอดเองหรืออะไรเล่าสิ
นักเทศเดี๋ยวก่อนนะคืออย่างนี้เพราะว่าผมปอดผมท่วมหมอเจาะปอดขอเจาะปอดขอเจาะไตนู่นไตสารพัดเลยผมโอ้โหอะไรวะร่างกายผมคือหมดแล้วอะหัวใจก็ทำงานไม่ปกติ
เล่า ครับ จอนคือบริจาคไม่มีใครเอาอ่ะ
อ๋อ
หมอไม่เอาอ่ะมันไม่มีอะไรดีแล้วเละหมด
ไอหมอคนที่บอกว่ารับสารภาพคนนี้อยู่
อยู่ก็คือ
<laughs> ยังอยู่ไหม
ส่วนมากคนที่มานี่คือกินทางเช่าหมอ
อ๋อหมอบอกกินถั่งเช่ามาทางนั้นเลย
ส่วนใหญ่
ถั่งเช่าไอ้ที่อย่างเงี้ยอย่างงี้นี่นะ
ที่มานอนฟอกไตล้างไตกัน
แล้วยังไงต่อเอาเล่าเลยเล่าถึงนาคาเทพเลย
ก็รับสารภาพว่าผมกินจริงครับ
เล่าไม่ใช่สิมันมายังไงอ่ะมันมายังไงก่อนคือผมเนี่ยจะเล่าให้ฟัง
ช่วงที่ใกล้จะตายแล้วอ่ะ
เนี่ยมันใกล้ตายแล้วผมจะเล่าให้ฟังผมเจอใน Facebook เห็นภาพเขาบอกเข้าห้อง ICU มีไอ้เนี่ยใส่ที่ช่วยหายใจผมก็เลยเขียนใน
คือ
Facebook มาว่า
ผมลาตายแล้วให้เพื่อนๆรู้ว่าเอ้ยฝากกลุ่มนี้นะผมทำกลุ่มไอ้สมัครหน้าภาพสมัครเล่นไง16กลุ่มก็ฝากเขาดูแลอะไรเงี้ยก็ repost ไปใน Facebook ด้วย
โพสใน Facebook ผมก็เลยบอกว่าอยากกินนาคาเทพไหมผมมี
อ๋อ ครับ
ช่วยได้ผมก็เลยเขาบอกกินได้เขาเลยผมก็เลยส่งมาให้เขากิน
ครับ ครับ
แล้วกินไปกี่วันนะคุณเอ
24 วัน
24 วันเกิดอะไรขึ้นเอเล่าเลย
พร้อมเลยจากอ้วนร้อยกว่ากลายเป็นขนาดนี้
เออ
มันอ้วมน้ำมันบวมน้ำไงตอนนั้นแหละ
บวมกดไปก็บวมแบบเหมือนยักษ์อะใช้เดินไม่ได้นะ
เป็นน้ำตาล
ต้องใช้ไม้เท้าเดิน
ใครก็พระ
กินไป 24 วัน
เขาว่าไข่ลูกเท่านี้เลยลูกเท่ามะพร้าว
ไข่
โอ้
น้ำหอม
เท่ามะพร้าว
มะพร้าวแหละ
เลย
ไข่เท่ามะพร้าวเลยไอ้จูเท่าจูช้างใหญ่มากแบบ
โอ้โหอยากได้จัง
พอมันบวมอ่ะ
บวมเลย
บวมอ่ะ
จอนอยากได้ไหมจูเท่าจูช้าง
ไข่เท่าไหนนะ
เท่ามะพร้าว
ไข่เท่าลูกมะพร้าว
โอ้โหสุดยอด
มันบวมมั้ย
ครับนั่นมันบวมหมดแล้วตัว
อ๋อ
นั่น100 กว่าโลไหม
ร้อยกว่า
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นมันเริ่มหายขึ้นไปเรื่อยๆ
ก็อยู่ก็ยุบไงกินนะครับอะไรไปยุบยุบยุบก็
กินนาคาเทพอย่างเดียวบอกสิ
อย่างเดียว
ไม่ได้กินยาหมอไม่ได้กินอะไรทั้งนั้น
คือ ทดลองเลยไหนๆก็จะตายอยู่แล้วก็จัดการกินเลย
ครับ
ลองดูไหนก็จะตายแล้วไงไหน
วันละกี่เม็ด
ก็คือผมก่อนผมกินผมถามหมอก่อนหมอครับผมแย่นะครับ ถ้าแม่หมอไม่ให้ผมกินทางสมุนไพรแล้วโรงพยาบาลมีอะไรรักษาผมบ้างไม่มีครับ
ตายแน่นอน
อ้าว แล้วยังไงครับหมอโรงพยาบาลเขามีแต่ยาลดกรดยาลดอะไรเบาหวานยาลดความดันลดอะไรเงี้ย
อ่า
ไม่มียาตัวไหนรักษาโรคไตได้
ไม่มีรักษาตายมีแต่ฟอกไตล้างไตเท่านั้นเป็นเท่านั้นอ้าว ผมก็มีทางเลือกสิ่งอย่างเงี้ยเลยกินยาคาเทพเลย
ตอนเช้าก็ย่องย่อง
แต่ผมบอกเพื่อนบอกว่าอย่าไปบอกหมอนะเวลากินนากาเทพอย่าไปบอกหมอเพราะหมอเขาจะห้าม
เพราะว่า อ๋อหมอจะ
หมอเขาจะห้ามหมอแผนปัจจุบันนี้เขาจะห้ามไม่ให้กินสมุนไพร
ใช่
ไม่ให้กินอาหารเสริมเพราะเขากลัวเป็นโรคตับโรคไตแต่ของเรามั่นใจไงจอน
ครับ
เราก็เลยให้เพื่อนเรากินมา24 วันจอนรู้ไหมว่าชีวิตเขาเปลี่ยน
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนยังไงบ้างเอลองเล่าเลย
เดินได้เดิน
เดินได้จากเมื่อก่อนนั่งรถเนี่ยลงจากรถไม่ได้นะ
นะ ติดพุงไง
โอ้ยทองอย่างใหญ่เลย
พุงติดทำอะไร
ท้องใหญ่มันบวมน้ำ
พอคนจะออก
ท้องเท่า9 เดือนเนี่ย
ทองจะออก
ภาพผมมีไปดูได้เลย
เหมือนคนท้องใช่ไหมพี่เลไล
เหมือน 9 เดือนอ่ะ
ใช่
พี่เลไลได้เป็นผู้ติดตามตลอดเพราะบ้านติดกันไงลุ้นว่าตายจะตายวันไหนไงกูจะได้เรียกปอเต็กตึงมารับไง
อ๋อ
กลัวจะมาเน่าคาบ้านญาติเขา
ก็ในเมื่อหมอเขามีตัวเลือกให้เรานะมีแค่ฟอกไตล้างไตปิดไตแล้วก็เลยลองกินเลย วัดดวงเลย
อ่า
24 วันยุบเลย
24 วันดีขึ้น
ยุบเลย
แล้วตอนนี้ค่าไตเพื่อนเอเป็นยังไงค่าไต
จาก 8% มาเป็น 14% 10% 7แล้วขึ้นไปแล้ว
17% มั้งน่าจะ
7% 7แล้ว
17% จากระยะที่5ลดมาเป็นระยะที่4มันเป็นโรคมันเป็นเรื่องแปลกนะเอนะ
ดีขึ้น
แล้วก็มีอีก2อย่างคือผมก็แปลกใจเนาะพอกินไปพักหนึ่งเกิดตายทั้งสอง
อะไรนะ
ตายทั้งสองตายตรงเงี้ย
ตายหมายถึงว่าไง
ตายครั้งที่สอง
น็อกไปเลยอยู่ปุ๊บไปเลยเขาดีน็อกก็อยู่ข้างบน
หลังจากกินยา
ช่วงที่ปรับร่างกายอยู่
อ๋อปรับร่างกายอยู่
มันเป็นยังไง
แล้วตา ความดันสูงดังเปี้ยงตาขวาเลย
มันได้ยินเสียงเปี้ยงในสมองว่างั้นเถอะมันอาจจะไม่ดังมันอาจจะไม่ดังคนอื่นแต่ดังของเรา
ดังเปี้ยในหัว เสียงเปี้ย ในหัวเราแล้วก็นอนตรงนี้น้องเขาบอกพี่ นักเทพไงพี่ใส่ปากเลยใส่ปากปุ๊บใส่ปากปุ๊บ
เฮ้ยนี่จริงป่ะเนี่ย
ก็นี่ไงน้องคนพูดเองผม
จริงๆพอ
ก็เลยไปคว้าน้ำเขียวมากิน ก็มีกำลังขึ้น
น้ำเขียวมันมีน้ำตาลมีกลูโคส
กูโคตรไง พูดไปเลยมาเสร็จแล้วก็ตาเลเลยตาเลอยู่มาสักเกือบเดือนนะ
เออ
ขับรถไม่ได้เพราะว่า มันภาพซ้อน
ตาไม่สามัคคีกัน
แล้วตอนนี้ โดยต้องใช้ผ้าปิดตาข้างหนึ่งก็เพื่อขับรถก็เหมือนตาเดียวเลยขับไป พักนึงกินไปประเทศไปอีกอัดไปอีกเพิ่มอีกจาก2เม็ดเป็น3เม็ด4เม็ดแล้วอัดเข้าไป กลับเข้าที่เลย
ตาเลี้ยวกลับมาที่เดิมโอ้โหนี่
กลับไปเดิมทุกวัน
นี่เวอร์ไปป่ะเนี่ยพี่
อันนี้จริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ว่าไม่รู้แต่ถามดูก็ได้
ไม่เวอร์
อันนี้มีพยานหลักฐานนี่พยาน
พยานเพียบเลย
ไม่ได้เวอร์นะ
หลักฐาน
พี่โลกกับน้องคนที่ขายรับเอาไปขายพี่โลกเห็นกับตาเลยบอกว้ายพี่เอทำไม
กะตายเหมือนกันหรอกไม่เวอร์หมอไม่เวอร์
เรื่อง
หมอ
ตาเลย
จริงป่ะเนี่ย
ไม่เวอร์หมอไม่เวอร์
ท้อง
พี่เลไลบอกหมอไม่เวอร์พี่เลไลยืนยันได้เพราะพี่เลไลคนข้างบ้านจอนคนข้างบ้าน
ไม่ลงข้างล่างเลยเพราะอายตาเหล่อายพี่โอ้โหไปไหนก็ไปไม่ได้ต้องปิดตา
อ่า
ตาคล้ายๆจะปูน
ข้างนึง
ตาเลี้ยวกลับมา
ลน
ตาเลี้ยวกลับมา
กินไปแล้วประมาณสัก2 เดือน
บัดนี้ก็ขายดี
อัดเพิ่มจาก
เขาขายดีนะในบ้านเขาว่าเอากัน
4 ต่อวันเป็น 8 ต่อวัน
โอ้อัดเต็มที่เลย
กลับดึงมาเลยเอ้ยขอ
ตอนนี้หมอเอเป็นตัวแทนจำหน่ายของเราขายได้เดือนละหลายร้อยขวดนะเพราะว่าเนี่ยคนที่มาเห็นนะป้าเลไลนะพี่เลไลนะเห็นหมอเอ
อ่า
เขาเห็นทั้งนั้นแหละ
ตอนนั้น สภาพมันจะตายแล้วอ่ะจอน
ครับ
แล้วมันดีขึ้นอย่างเงี้ยนะเขาก็ happy
โอ้มันน่าหายเมียวจริงๆ
ไม่น่าหายหน้าตาย
เออหน้าตาย
หน้าตาย
แล้ว
ป้าบอกว่าหน้าตาตาย
เคสที่3คือหมอจะนัดผมไป
หน้าตายเลยแล้ว
ดูเรื่องไอ้ที่ละวาน
เรื่องอะไรนะ
ไอ้ที่ละวานที่เรามันเย็นนะที่มันโผล่มาเป็นก้อนๆนะ
ลิสีดวงทวาร
กินไปแล้วมันไม่มีมันฟอไปเอง
ตอนนี้ลิสีดวงหาย ลิสีดวงหายด้วย
อ๋อ
ครับแล้ว
อ๋อนี่เป็นของแถม
ก็นี่ในไตก็ไม่เจอแล้วไม่ต้องผ่าตัดแล้ว
อ่า
เดี๋ยวถามหน่อยถามจริงปกติคนกินอาหารเสริมนาคเทพเนี่ยไอจูมันจะแข็งมึงแข็งเข้าบ้างเปล่าวะ รู้สึกแข็งขึ้นไหมหรือยังไม่แข็ง
เริ่มมีอาการ
เริ่มมีอาการเลยเหรอไข่เริ่มแข็งยัง
แต่ แรกๆนี่หมดเลย
หมดเลยใช่ไหมตอนนี้เริ่มมีสู้นิดหน่อยแต่ยังไม่มีที่ลง
นะ
<laughs> ไอ้นี่เรื่องจริงนะจอเราไม่ได้ตลกนะ
ครับ
เราไม่ได้แบบลามกนะ
อ่า
เริ่มมีอาการ
เป็นความจริง
อ้าวสารภาพมาซะ
สารภาพยังตอนนี้สารภาพยัง
อันนี้ ผมไปให้หมอนกกระสายทำให้ ยังไงมันก็ไม่ออกตรงอะไรเป็นอ่ะ
<laughs> ครับ
ตอนนี้มันมาแล้ว
อ่า เดี๋ยวมาถามคุณป้าก่อนดีกว่าถามคุณป้าบ้าง
เดี๋ยวโทรกลับนะครับอ่านรายการอยู่แป๊บเดียวเด้อเดี๋ยวโทรกลับเด้อ
ป้าเป็นไงครับตอนเจอแล้วเป็นไงทีแรก
ฮะ
อ่านรายการอยู่
ตาตาเลี้ยวมาจริงป่ะป้า
จริงจ้ะ จากมันเหลขึ้นมา
อ่า
เดียว
เลี้ยวมาเลยเหรอ
จากจะตายแล้วยังไม่ตายอันนี้
ขวา ตาเลย
กะตายกันแล้วนะเขาให้ยายไรเอ้ยไปดูเอ้น้อยเนอเดี๋ยวเกิดเน่าแล้ว
ที่ดังเปี้ยอะไรมันก็ลงอย่างนี้เลย
ฉันก็เที่ยวมามองแอบมองดู
เออ
แต่อะไรเขากลัวมาเน่าคาบ้านเขาไม่คิดอะไรมากหรอก
นอนก็หันหลังแก้ผ้านอนไม่ได้นุ่ง
โอ้โห
คือใส่แพมเพิร์สอะ
ผ้า
ไปโรงพยาบาลถึงก็ซับเปลือบอกว่าจะตายแล้ว
มันเข้าน้ำไม่ได้
จริงๆนะเรื่องนี้เราไม่โกหกเลยล่ะ
สับเลยบอกงี้เลยเหรอ
เพราะว่าเขาทำงานอยู่ในโรงพยาบาลด้วย
เออ
เดี๋ยวที่ถามเจ๊ก่อนเจ๊มานั่งเป็นตัวประกอบนานละเจ๊อะไรนะ
เฉพาะ
เจ๊พ้องเนี่ยเป็นอะไรเป็นอะไรเจ๊พ้องเป็น
ถือไม้หน่อยครับ
อ๋อ
อะไร เป็นอะไร
หัวเขาเสื่อม
หัวเข่าเสื่อมแล้วยังไงเป็นยังไง
มันเครื่อง
มันเคืองมันเดินแล้วมันขัดขา
เดินแล้วมันคัดแล้วก็เดินก็ก้าวมันก้าวไม่ค่อยได้
แล้วตอนนี้ได้มาทำไมถึงก็ได้มานั่งตรงนี้เพราะกินนาคาเทพถูกไหม
ก็ได้ กินนาคาเทพ
ซื้อจากใครซื้อจากหมอเอ
สมอเอ
เมื่อกี้เห็นขี่จักรยานมานี่ขี่จักรยานมาได้แล้วนะ
ใช่มันไม่เครื่องแล้ววะ
ไม่เคืองแล้วใช่ไหมโอ้ไม่โกรธกันแล้วไม่โกรธกันแล้วโอ้โหกินไป2
กินไปสองกระปุก
กระปุกเองเหรอ
สองกระปุก
หัวเข่าหายเคืองเลยเหรอ
ที่ยังไม่กินอยู่มาหาหมอเอก
อ๋อ ครับ
ทนไม่ไหวอย่างนั้นแล้ว
อ๋อให้หมอเอขยี้อย่างนี้เลย
เอาพอแล้วพอแล้วก็จะเอาอีกอยู่นั่นนะ
จะเอาอีกนั่นแหละเขาชอบมันไงหมอมันไงแต่คนโดนนวดจะตายไงหมอมัน
นี่ มากินยา อานาคาเทพพอดี
ก็
ไง
กินไปนานเท่าไหร่ครับคุณป้า
สองกระปุก
2 กระปุก
ขาดีขึ้นเลย
หัวเข่าหายเคือง
จากตะกี้จะตายกลายเป็นหมอแทน
กลายเป็นหมอแทนแล้ว
เอากินไปเบาหวานก็ลง
แต่หน้าตาย
เบาหวานก็ลงด้วยเหรอ
ว่าเรา
เบาหวานลงด้วย
หน้าตายจริงๆ
ที่เขากินไปฉันไม่ได้เป็น
อ๋อนี่ไม่ได้เป็นเบาหวานแต่หัวเข่า
บ้านนู้นเบาหวานหาย
เดี๋ยวพี่เทพคุณป้าเขาบอกน่าจะตายเขาเน้นบ่อยมากเลย
น่าจะตาย
ต้องตายแน่แล้ว
ป้าบอกว่าน่าจะตายกูก็กะจะเอาลูกกูมาอยู่บ้านหลังนี้มันก็ไม่ตายสักที
ฉันว่าต้องตายแน่เลยล่ะ
ใครเห็นว่าตายทั้งนั้น
ใช่ไหม
เออ
ลูกสาวฉันจังว่าแม่รอดไม่รอด
เยี่ยวเป็นน้ำเหลืองย่อย
เยี่ยวเป็นน้ำเหลืองเลยเหรอโอ้โห
โอ้โหแล้วจริงๆอยากให้ตายไหม
ไม่อยากไม่อยากให้ตายดิ
ไม่อยาก
ไม่รู้ว่าคนไม่รู้จักตายก็ตายเนาะ
ไม่อยากให้ตายอยากให้หมอหาย
ฮะ
อ่า
ให้หมอหายวันนี้หมอเอจะฝากอะไรบอกท่านผู้ชมบ้างว่านาคาเทพดียังไงอ่ะ
ก็ชีวิตผมกลับมาใหม่ได้เพราะนาคเทพตาหายเหล่เพราะนาคเทพ
ครับ
ดีสุนทรวานหายก็เพราะนาคเทพฉะนั้นก็
ฤทธิ์สีดวงทวารด้วยพูดช้าๆฤทธิ์สีดวงพี่ลิซซี่หายเพราะนาคาเทพ
ครับนี่ผม ลมมันเย็นหายไปเพราะกินแล้วมันหายไปเองครับ
ไม่รู้ตัวเลยนะเพราะว่ามันหายไปเองไงมัน
ไม่รู้ตัวหายตรงไหน
ครับ
หายดีมันก็หาย แล้วพี่เลไลเมื่อกี้ได้ข่าวว่าแฟนของพี่เป็นอัมพฤกษ์นอนอยู่หลาย
กิน
เป็นไตนะเป็นไต
ปีแล้วเหรอ กี่ปีละ
เยี่ยวใส่18 ปีจ้ะ
โอ้โหดูแลมา18 ปีเมื่อกี้ถามพี่เลไลนะ
ครับ
นอกเรื่องนะพี่เลไลเขารักกันแต่อายุ16โอ้นี่รักอมตะมากเลยนะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วพี่เลไล
อ๋อ
เท่ากันน่ะ 18 เอ้ย73
เท่าไหร่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเจ๊บอกรักกันแต่16ตอนนี้เพิ่งอายุ18เจ๊บอก
73
เท่าไหร่
ฮะ73 จ้ะ
73ได้ข่าวว่า16รักกันแล้วเลิกกันไป4 ปีแล้วกลับมาเป็นแฟนกันยาวถึงทุกวันนี้เลยเหรอ
เราในสร้างบ้านทางเรือนเอง
โอสาธุสร้างบ้านอยู่ด้วยกันมาด้วยความสุขเนาะนี่คือชีวิตรักอมตะชีวิตหนึ่งนะ
ไม่มีใครช่วยสร้างเองนะ
สร้างกันเองเลยช่างไม่มีเลยเหรอโบกปูนกันเองเหรอหรือว่าจ้างเขา
จ้าง
จ้างเขา
จ้างเขาแต่เอาแต่ตังจ้าง
จนเสร็จแล้วน่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยนี่เราไม่ได้เรื่องหมอเอคนเดียวนะเรามาได้เจอชีวิตรักอมตะของพี่เลไลได้เสียแต่อายุ16ถามจริงตอนนั้นซิงเลยเปล่า16 อ่ะ
พอ
เขาก็ซิงเราก็ซิง
เราก็สิง
เดี๋ยว ออกทีออกสื่อป้าบอกซิงเลยเหรอ
เอาไม่เป็นไร 73เขาไม่อายกันแล้วใช่ไหมเอาเราก็คนแรกของเขาแต่เขาคนแรกของเราหรือเปล่าไม่รู้น่าจะคนแรกกันและกันนะ16อ่ะนะ
ใช่
วัยรุ่นเนี่ย
วัยรุ่น
วัยรุ่น
โอเคได้ยินงี้ก็ดีใจนะ
ครับ ครับ
ความรักคือความรักอ่ะวันนี้เราได้มาเจอพี่เลไล พี่พ้องและหมอเอ
อ่า
นะเมื่อกี้
เป็นหมอแล้ว
เป็นหมอจีนเป็นหมอจีน
อ๋อเป็นหมอจีน
ปกติเป็นหมอจีนอยู่แต่เอาตัวไม่รอดต้องมาเจอนาคาเทพถึงรอด
เป็นหมออีก
หมอจีนกินทางข้าวมาแย่เลย
เป็นหมอยาม
หมอจีนก็อาศัยถั่งเช่าภาษาจีนไงจอนนี่จอน
อ๋อ ทางเช่า
ไม่ใช่จอนนี่
ทางเช่าเป็นไงครับ
บวมไตวาย
บวมไตวายเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับอันนี้ประสบการณ์จริงนะเราไม่ได้โจมตีถั่งเช่านะ
อ๋อ อ่า
อันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดกับ
อันนี้ไม่บอกยี่ห้อแต่ว่า
ไม่บอกยี่ห้อคุณที่กินถั่งเช่าแพงๆเนี่ยสุดท้ายเป็นโรคไตวาย
จริงๆ ครับ
นะไม่เป็นไรคุณก็กินไปก่อนพอไตวายเสร็จคุณก็มากินนาคาเทพโอเคป่ะจอน
ดูภาพ
ครับครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์ตำบลไผ่ล้อม
อำเภอ
ไผ่ล้อม
อำเภออะไร
รับอะไร
อำเภอลับแลค่ะ
จังหวัดอะไร
จังหวัดอุตรดิตถ์
โอ้นี่
อันนี้เพิ่งทานไป2 กระปุกเองนะ
แล้วตอนนี้ไม่มีตังค์ทานแล้วหายแล้วไม่ทานแล้ว
ลูกพอกินเบาก็ให้ลูกสาวซื้อมาซื้อให้เอกแบบนี้เนี่ย แล้วคนอื่น
เลิก ทุกวันนี้กินอยู่ไหมหรือว่าเลิกกินแล้ว
ก็มาหายเครื่องแล้วก็จะกินอะไรบ้าง
หายเคืองก็จะกินทำไมล่ะเปลืองตังค์เดี๋ยวรอให้มันเคืองกลับมาอีกตอนนี้มันหายโกรธกันแล้วมันดีกันแล้วก็ไม่ต้องกินแล้ว
อ๋อ อ๋อคือถ้า
พอกินแล้วก็บอกเขาต่อแบบเขามาขายของวันศุกร์เขาก็ให้ไส้มาซื้ออีก
หายปุ๊บเลิกกินเลย
อ๋อพอเราหายเราก็บอกเป็นบุญบอกต่อ
หน้าบอกต่อ
ครับครับคุณป้าทานนาคาเทพอะครับ
โอ้โหนี่สุดยอดพี่เพราะ
นะ
ได้ทานไหม
ไปทานคู่ก็พ่อมันนั่นเดียว
ให้ผัวสามีทาน
เยี่ยวใส่เลย เยี่ยวใช่ใช่
เยี่ยวดีเยี่ยวดี
มากัดเดียวดิ
กินแล้วเยี่ยวดีวันนี้เนี่ยเราดีใจนะได้ชีวิตของ
ครับ
ประพลสิงห์สง่านะเพื่อนตั้งแต่ประถมนะประถมที่โรงเรียนวัดอรัญญิการามวันนี้ชีวิตเขากลายเป็น
ครับ
ดีขึ้นปกตินะ แล้วเราก็อยากจะให้หมอเอนะอยู่กับคู่เราไปนานๆนะคงไม่ตายแล้วล่ะดูสภาพคงไม่ตายแล้วแข็งแรงขนาดนี้ไม่ตายแล้ว
ตายเตรียมใส่
เป็นชีวิตใหม่แล้ว
ก่อนยังไม่ได้เลย
เปลี่ยนชีวิตใหม่
เตรียมชีวิตเลยล่ะ
กี่นาทีแล้วสง
ไม่เท้าโยนทิ้งแล้วยกให้ลุงแล้ว
อะไรนะ 16ครับ16ไปได้เองไปได้เองไปได้เองคุยไปได้เอง
อ๋อ ทีนี้หมอเอนี่ก่อนหน้านี้ป่วยเดี๋ยวผมถามก่อนก็มีหนี้สินลุงลังด้วย
เยอะเยอะมาก
เออแล้วหลังจากนั้นหนี้หมดหรือว่าหนี้
ยังค่อยๆผ่อนไปเรื่อย
ทุกวันนี้เขาขายนาคาเทพอยู่
อ๋อ อ๋อ
ได้ข่าวว่าไปขายถึงประเทศลาวเลยตอนนี้
ครับ
ฝ
น้ำปาดเหรั่อ
งลาวข้ามมาซื้อฮะ
ของเราข้ามมาซื้อเหรอ
ตอนนี้ข้ามไม่ได้แล้วเพราะว่าโควิดไงแต่ก็ฝากญาติเข้ามาซื้อ
ครับ
ไม่บอกเราคนที่ว่าสาวๆเป็นประจำเดือนไม่ค่อยมาเขากินดีเขามาเอา
อ้าวนี่
มี
เล่าสิมีอะไรเล่า
ไม่เล่าอะ
เคสที่
ไม่เล่าอะเอ๊ะไม่เล่าอะ
เด็ดๆคือเบาหวานนี่คืออยู่เลย
เบาหวานแน่นอนเลยใช่ไหม
ผมไม่รู้หรอกว่า
แน่นอน
มีพระองค์หนึ่งมาเป็นโรคเบาหวานเข้า ICU 400 กว่า ผมก็เลยนำให้กิน ปรากฏว่าลดไปเหลือ100 กว่า
ครับ
ซึ่งเขาไล่ให้พระองค์นี้สึกไปอยู่กับญาติแล้วอะคือ
อ๋อให้ไปอยู่บ้านแล้วกะว่าตายแน่อีกแล้ว
ไม่รอดแน่หลวงพ่ออยู่วัดเขาพรมเนี่ยตอนนี้จาก400 กว่าเหลือ100
ครับ
กว่า
พระใช่ไหมครับ
เบาหวานครับ
ชื่ออะไรครับพระชื่ออะไร
ไม่รู้ฮะหลวงตามา
ไม่ใช่มหาไพวันนะ
ไม่ใช่
ตา
หลวงตา
ถ้ามหาไพวันนี่อย่ามากินนาคาเทพนะเพราะเขาด่าพญานาคอยู่
กินไปนี่ผิวพรรณดีนะ
โอ้ผิวพรรณดีด้วยเหรอไอ้คนนี้นี่รู้ทุกอย่างเลยมึงหมอเอ๊เนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องคนข้างบ้านรู้หมดเลยเนี่ยผิวพรรณดีเพราะอะไรรู้ไหม
คือ มีสาวกินแล้วเมนมา
มันเป็นไอ้
ถูกต้อง
คือใบทองอะอายุ59เมนไม่มาแล้ว
50หรือ59
59 เสร็จแล้วกินปุ๊บเมนมา
ครับ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พูดถึงมหาไพวันสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเลย <laughs> ราคา
นกพิราบเยอะ
ครับ
คืออย่างนี้
แล้วก็
จอนแฟนผมเนี่ยอายุ50 ตอนนั้นอะประจำเดือนหมดไป7
ครับ
เดือนแล้วนะพี่เลไลกินไป11 วันประจำเดือนมาอีกปีกว่าแล้วเมื่อก่อนมานี่จะปวดหลังแล้วเป็นริ่มเลือดแต่มารอบหลังนี่ไม่ปวดหลังแล้วเป็นสีสดๆคือเลือดมันออกมาดีแล้วตอนนี้หลังจากนั้นมาผิวพรรณเมียผมก็ดีเพราะว่ามันได้ขับของเสียออกมาแล้วค่าฮีโมโกลบินนะจาก7นะเป็น 11.8 อันนี้เมียผมอันนี้ยืนยันเลยทุกวันนี้เมียผมนี่อกฟูรูฟิตเลยนะ
ก็ได้ดูแล้วว่าควายเยอะ
อกฟูรูฟิตรู้จักอกฟูรูฟิตไหมจอน
ทราบ
คล้ายๆคล้ายๆฝ้ามันเบาอ่ะตอนนี้ควาย
นี่โอ้โหนี่ขนาดเบาแล้วนะเนี่ยดูได้มาส่องป้า <laughs> นี่ขนาดเบานี่โอ้โหถ้าไม่เบาเนี่ยใส่หน้ากากคิงคองเลยเนี่ย
ก็ทุกวันนี้
นี่เด็กเคยดักมา
กินหายแล้วก็พักหยุดกินใช่ไหม
หยุดก่อนหยุดก่อน
อยู่ก่อนเดี๋ยว
แล้วเป็นก็เดี๋ยวเป็นก็กินใหม่
หยุดก่อนหรือหมดเงินเอาความจริงสารภาพอะไร
แบบว่า เงินหาไม่ได้เพราะไปทำไมไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไรเป็นแล้วค่อยกินใหม่
ครับครับ จริงๆแล้วราคามันไม่ได้มัน
มันไม่ได้แพง
ไม่แพง มัน250เลย
อ๋อ240นี่ราคา VIP ดิ
นะ
ซื้อราคาส่งใช่ไหม
จ้ะ
ไม่ใช่แล้วเขาซื้อบ่อย 350
ซื้อบ่อย
อ๋อ 350
ราคาปลีก350เขาซื้อบ่อยๆ
จะไม่ขายให้ก็ไม่มาดูแล้วจะเป็นไรอ่ะ
อ๋อโอเคคือคนนี้มาดูแลอันนี้ไม่ได้ราคาส่งคือราคาส่งเราก็
อ๋อโอเค
จะมาประจำ
ขายให้
คือกินประจำ
อ่ะแล้วก็
250
กินประจำ
แล้วไม่ได้ไปเอากำไรเขา
เขาเอาไปขายให้เพื่อนบ้านเขาอีกไง
ครับครับ
วันนี้เรามานี่เราได้รู้หลายอย่างนะอย่างแรกเนี่ยหัวเข่าเนี่ยจริงๆแล้วเรารู้อยู่แล้วนะจอน
ได้เลย
มันจะเหยียดไม่
ครับ
ว่าหัวเข่าเนี่ย
ได้นะ ตามนี้
ครับครับ
หาหมอไง
มันจะดีขึ้นผิวพรรณก็จะดีขึ้น นี่ขนาดฝ้าหายไปเยอะนะจอนมาดูหน้าของคุณพี่เขาเนี่ยถ้าฝ้าไม่หายใส่หนักกว่านี้
เดี๋ยว ผมถามอีกทีนิดนึงอย่างอาการเราพูดลิ้นแข็งนี่เป็นมานานยังครับ
เป็นตั้งแต่ตอนที่ไตวายอ่ะ
พูดชัดกว่านี้ไหมหรือว่า
อ๋อ
ไม่ได้นี่พูดดีขึ้นแล้วเมื่อก่อนไม่ได้เลย
ตอนนี้ลิ้นจะบับ
เมื่อก่อนลิ้นคับปากไงจอนมันบวม
เมื่อก่อนเนี่ย
อย่างนี้เลยเหรอครับ
พกลิ้นมัน
พูดไปรู้เรื่องอ่ะ
โอ้ยังกับยักษ์ปักหลันเลย
เขาบอกว่าล้มแล้วลุกไม่ได้เลยเหรอคุณพี่
เลยครับ
ไม่
เลไล
โอ้ไม่ได้เลยแล้ว
ได้แล้วมันบวมจริงๆ
ล้มลงสารคมเนี่ยคนมาช่วยยกขึ้นอ่ะ
ลุกตัวเองไม่ได้เลยเหรอ
ล็อก ขวาไม่ได้
ตัวเอง
โอ้โหนี่น่าสงสารมากนะชีวิตเขานะ
แล้วก็ห้องน้ำเข้าไม่ได้เพราะว่าลุกยืนไม่ได้ต้อง
สงสารนะ
ครับ
ใส่แพมเพิร์สฉี่เขี้ยวอยู่นั่น
น่าสงสาร
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใส่เป็นเพื่อนแล้ว
นั่นใส่แล้ว
ใช่แล้ว
โอ้โห เดี๋ยวตอนนี้ทำความสะอาดบ้านสวยงามจะหาเมียสักคนละนะ
สามารถเข้าห้องน้ำเองได้
แล้วดำไหมดำไหมแต่ก่อนที่ดำ
อ๋อเมื่อก่อนดำกว่านี้อีกเหรอ เดี๋ยวนี้ขาวขึ้น
คนเป็นโรคไตมันดำนะ
ดูข่าว
ใช่ใช่
อ๋อครับ
แล้วก็บวมแล้วก็ดำอ่ะ
ดำ
พูดแล้วได้ยินอย่างนี้ดีใจนะ
ให้ชื่อคุณเอใช่ไหมครับ
คุณเอหมอเอ
หมอเอฝากอะไร
ปาพลสิงห์สง่า
ท่านผู้ชมหน่อยที่
ฝากหน่อยฝากหน่อย
เขากำลังเป็นโรคไตแล้วเขาไม่มีทางออกไม่มีทางเลือก
ให้ทำยังไงให้เขาเชื่อ ทำไงให้เขาเชื่อ
แนะนำเลยฮะใครที่เป็นโรคไตโค้งท้ายอย่างผมเนี่ย ทานนาคาเทพเถอะมันจะดีขึ้นครับ แล้วก็คนที่เป็นเบาหวานก็จะดีขึ้นนะครับ
ถ้าไม่ดีเราคืนเงินให้ หลายโรคความดันด้วย
เพราะประสบการณ์จากที่ลูกค้ามาบอกว่ากินแล้วเบาหวานดีขึ้น
โลกอะ
นี่คุณเอวันนี้นะเขาไม่ได้เป็นธรรมดานะเขาเป็นตัวแทนจำหน่าย
ครับ
ผมเป็น
เมื่อกี้เราก่อนเราเข้ามาเห็นไหม
บอกว่า ผมเป็นคน
จอนหน้าบ้านมีป้ายติดตัวแทนจำหน่าย
ครับ ใช่ใช่มีป้ายอยู่
นะ
เป็นชีวิตเปลี่ยนใหม่ได้วัด
จากตายก็รอดตาย
รอดตาย
เยี่ยมเนี่ย
โอ้เหมือนจะ
ครับ
อีตอนนั้นเป็นคนละคนเลยแหละ
คนตายแล้วที่เราด
จะตาย
เดี๋ยวนี้จะเยี่ยมเนี่ยหน้าตาแจ่มใส
เอี่ยมเลยใช่ไหมเอี่ยมเหมือนอย่างนี้เลยใช่ไหมเมื่อก่อนลกเลยนะ
ครับตอนนั้นเหมือนจะตาย
เหมือนจะตาย
ำแล้วแก่ตัวนี้นะ
กูสัมภาษณ์เจ๊อะไรอะไรก็จะตายท่าเดียววันนี้อะไรก็เห็นคาตาไง
ก็อีกเดือนเดียว
แต่ก่อนนี่อยู่
เขาเห็นคาตา
ก็คือ
แต่ก่อนนี่ดูแก่นะนี่ดูหนุ่ม
เป็นหน้าตาย ถึง
เดี๋ยว
หลาย
รอบ
หน้าตาย
นี้ดูหนุ่มขึ้นดูดีขึ้นตอนนั้นหน้า
เป็นหน้าตายเลย
นี่เขา
บวม
จะอยู่ได้สักอะไรไม่มี
อันนี้แค่กินตอนนั้นคล้ายๆเป็นคนแก่กินแล้วมันดูคล้ายๆ
เราก็ชงชานะเนาะแกก็ไม่มี
ครับ
สดชื่นดู
พี่น้องอะไรอยู่เนี่ย
หนุ่มขึ้น
ทีละคนทีละคนเอาคนนู้นก่อนเอาคนนู้นก่อนเอานี้ก่อน
เดี๋ยวก่อนครับฝั่งนี้ ท่านผู้ชมเขาบอกหน้าตายอย่างเดียว
หน้าตายจริงๆอ่ะ
หน้าตายจริงๆอ่ะ
หน้าตายนะครับแต่ทุกวันนี้เขาอยู่แล้ว
อยู่แล้วเอ็ม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวลองดูรูปผมก่อนหลังก็ได้คุณเทพมี
ครับครับ
แล้วอย่างนี้ต่อไปเราก็ต้อง เราต้องเอาความที่เรารอดตายจากนาคาเทพไปบอกคนอื่นต่อนะหมอเอนะ
ใช่แล้ว
เราจะได้บุญนะเหมือนกับคุณพี่เนี่ย
นะ
นะ
เราหายปวดเข่าเพราะนาคาเทพเขาจะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรเราแนะนำเขาบอก
อ่า
เราก็ได้บุญละ
จ้ะ
นะแบบพี่เลไลอย่างเงี้ยเห็นหมอเอไม่ตายพี่เลไลก็บอกโอ้ยข้างบ้านกูมันจะตายอยู่แล้วมันรอดมาได้พูดไปเรื่อยๆนะคนที่เขาเป็นโรคไตแบบนี้เขาจะได้รอดได้นะถ้าเราไม่พูดคนก็ไม่เชื่อ
ครับ
ไม่พูดไม่รู้
ไม่ต้องเสียไร
แต่ถ้าเขาไม่เชื่อก็เรื่องของเขาเป็นเวรกรรมของใครของมัน
เพราะเขาพูดว่าเป็นโรคนั้นโรคนี้ก็เราก็แนะนำเขาบอกต่อเขาไป
เห็นหมอหน้าตายแต่เดี๋ยวนี้ไม่ตายแล้ว
ไม่ตายแล้ว
คุณป้ายังอยู่กับความตาย
<laughs> เอาวันนี้
โอเค
ได้สมควรแก่เวลาเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อ
ก่อนจะส่งท้ายกันไปขอบคุณวันนี้ขอบคุณคุณป้าขอบคุณนะ
ขอบคุณ พี่เลไลหมอเอแล้วก็พี่พ้องนะพี่พ้อง
ครับ ครับท้ายนะครับก็ขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนาคาเทพนะครับ
ที่ช่วยให้กับหมอเอกลายเป็นมนุษย์คนใหม่กลายเป็นคนใหม่นะได้ช่วยคนอื่นด้วย
ครับโอเค
เป็นชีวิต
ครับและอย่าลืมนะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตาม
เปลี่ยนชีวิตใหม่
Subscribe ด้วยกดทั้ง YouTube และ Facebook เลยนะฮะช่องนาคาเทพ Channel วันนี้ผมและพี่เทพแล้วก็พี่วีลาไปก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับส่งท้ายสวัสดีครับ